BCM Channel สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับตัว FC24 นะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่ามีปัญหาเรื่อง Error เรื่องของการ run LE ไม่ได้นะครับ ตัวเกมมันมีการอัปเดตนะครับเป็น TU 18.3 นะครับ ตัวนี้จะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการ rollback กลับมาเป็น 18.2 เช่นเคยนะครับ เพราะว่าตัวไฟล์ modding นั้นมีเยอะกว่านะครับ ก็สำหรับตัว rollback นะครับ มันจะใช้โปรแกรม rollback ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ไปโหลดไฟล์นะครับ ตัวที่ผมเตรียมมาให้มานะครับ แล้วก็เอามาวางลงนะครับ ณจุดที่ ตัวเกมนะครับ FC24 เราติดตั้งอยู่นะครับ ก็คือวางทับไปเลยนะครับ ก็หลังจากวางเสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ตัวโปรแกรม FIFA Mod นะครับผม FIFA Mod ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใช้เวอร์ชันล่าสุดตัวปัจจุบันนะครับ ก็คือ 1.2.1 นะครับ รันได้ปกติ เดี๋ยวมาดูนะครับเรื่องของ LE กันต่อนะครับผม ก็หลังจากที่เรา rollback นะครับ โดยการ Copy วางแล้วนะครับ จะเห็นว่าเครื่องหมายตกใจนั้นหายไปนะครับ วิธีการรันตัวแรกเนี่ยผมจะรันโดยไม่ใช้ LE ก่อนนะครับ ขั้นตอนก็ตามนี้เลยนะครับ ให้เรามา repair นะครับตัว anti นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับตัวโฟลเดอร์นี้ใครติดตั้งไว้ตรงไหนก็ไปหาโฟลเดอร์ที่ตัวเองติดตั้งตัวเกมไว้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นคำว่า install success นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นนะครับให้เรากากบาทปิดไปได้เลยนะครับ ตัวเกมมันก็จะรันนะครับเข้าเกมนะครับ สำหรับตัว LE นะครับ มันมีการรัน 2 วิธีนะครับ ตัว LE วิธีแรกก็คือเรารัน LE รอนะครับ แล้วค่อยมารันตัว FIFA Mod นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ จะเป็นการรันไปพร้อมกันนะครับตัวนี้ตัวเกมเข้าแล้วนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้รัน LE นะครับ กรณีที่ใครไม่จำเป็นต้องใช้ตัว LE นะครับ ก็ทำเหมือนผมก็ได้นะครับ คุณรันเลยนะครับ โดยใช้แค่ FIFA Mod เท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องรัน LE นะครับ เข้ามาดาวน์โหลด squad อะไรให้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่ามันจะขึ้นเตือนว่ามันมีการอัปเดต เราไม่ต้องสนใจนะครับ squad ที่ผมใช้ก็จะเป็น Winter นะครับ squad update นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวไฟล์อีกทีหนึ่งละกันนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็เซฟไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับสำหรับการรันแบบ รัน LE ด้วยนะครับ LE ใช้เป็นเวอร์ชันนี้เลยนะครับ 1.9 นะครับ เป็นเวอร์ชันสุดท้ายของ FC24 นะครับ วิธีการรันตัวนี้นะครับ ให้ติ๊ก auto นะครับ เห็นตรงนี้นะครับ กดรันนะครับ ถ้ารันในกรณีแบบนี้ไม่ติดนะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปก็คือให้รัน LE รอเลยนะครับ รันได้ 2 แบบนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ มันจะเห็นนะครับ ขึ้นมาปกติ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะขึ้นว่า injecting นะครับ ก็คือตัว LE นั้นกำลังรอตัวเกมเปิดนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ขึ้นโอเค จบผ่านนะครับ เห็นว่าเรา rollback เสร็จแล้วนะครับ LE ก็ใช้เป็นเวอร์ชันตามที่ผมแจ้งไว้ได้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องไฟล์กันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับกับตัวไฟล์ mod หน่อยนะครับผม ตัว FIFA Mod นะครับใช้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับก็คือเวอร์ชัน1.2.1 นะครับก็คือเป็นเวอร์ชันที่ใช้รันตัว FC25 ตัวปัจจุบันด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับใช้เวอร์ชันเดียวกันนะครับ จะแยกกันก็เฉพาะตัว LE นะครับที่ต้องใช้ตัวเวอร์ชันต่ำนะครับเป็นเวอร์ชันสุดท้ายของตัว FC24 นั่นเองนะครับผมตัวไฟล์ mod นะครับจะมีทั้งหมด 10 part นะครับโหลดทั้ง 10 part แล้วก็แตกแยกออกมานะครับ ความจุไฟล์นะครับทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ 10 จิกนะครับ สาเหตุที่มันเยอะนะครับ เพราะว่าของตัว Fiverr นะครับตัวนี้เป็น full นะครับ ที่แรกก็กะจะแยกนะครับ แต่คิดไปคิดมาก็คือรวมไปเลยนะครับ จะเห็นว่าตัว Fiverr เนี่ยแค่ไฟล์ตัวเดียวเนี่ยแค่โฟลเดอร์ตัวเดียวก็7จิกกว่าแล้วนะครับ โอเคมาเริ่มดูนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นตัว Ant Gameplay นะครับ ตัวนี้ Gameplay นะครับ เดี๋ยวไม่ลงรายละเอียดนะครับ ใครอยากใช้ Gameplay ตัวไหนก็ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วแต่คนถนัด ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้านะครับ พวก Accessory ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับที่มีการอัปเดตแล้วนะครับ เรื่องของพวกรองเท้า Accessory ต่างๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เจ้านี้นะครับ เพราะว่าเป็นอัปเดตล่าสุดใน Fiverr นะครับมีเหมือนกันนะครับเขานี่จะเห็นว่าเขาจะมีบูทนะครับ แล้วก็ถุงมือก็ Accessory ผมแนะนำให้ใช้ตัวที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น gameplay นะครับของ Daniel ตัว eSIM นะครับ อันนี้ก็ลองใช้กันดูนะครับผมก็มีให้ครบในไฟล์นะครับ ชุดนี้ก็คือผมจะเป็นการรวบรวมทั้งหมดนะครับ ที่คิดว่ามันใช้แล้ว work นะครับ ในตัว final ก็คือตัวสุดท้ายนั่นแหละ เอามานะครับ วางรวมกันแล้วก็เอาไปแปะให้นะครับ ของเดิมนะครับที่เพื่อนๆถามมาก็คือผมลบทิ้งหมดแล้วนะครับ จะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้จัดนะครับ หมวดหมู่ไว้มันจะงงๆสักเล็กน้อยนะครับ ต่อมานะครับมาดู Fiverr นะครับ Fiverr ที่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว scoreboard นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เล่นลีกอะไรก็ใช้ของตัวนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Fiverr เขาจะมีนะครับที่เป็นหน้านะครับ นักเตะหน้าผู้จัดการทีม แล้วก็ New Tattoo นะครับ 3 ตัวนี้ 4 ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับตัวล่าสุดเลย ผมแนะนำให้ใช้แค่ Tattoo นะครับ Tattoo เพราะว่ามันจะมีผลนะครับเรื่องของการโหลด squad นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น mod นะครับ เป็นพวก Disable Transfer แล้วก็พวก Realistic Mod นะครับ ตัวนี้นะครับ Rogue New Season 2024-2025 ตัวนี้แนะนำให้ใช้นะครับ ตามนี้เลยนี่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ต่อมา Soundtrack นะครับ ตัว Soundtrack ก็ จะใช้ก็ลากลงนะครับ ก็จะมี playlist ประมาณนี้นะครับผม Soundtrack เพิ่มเติมนะตัวนี้ TV Logo ครับ ผมก็แยกย่อยออกมาให้เลยนะครับ Viper นะครับ Viper ก็จะเป็นแพ็คล่าสุดที่เขาอัปเดตมาก็คือเป็นเวอร์ชัน14 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว squad นะครับที่เป็น Winter Transfer นะครับ ก็คือเป็นการอัปเดตนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็จะใช้ squad ชุดนี้แล้วก็ใช้แพ็คหน้าชุดนี้นะครับ มันถึงจะไม่มั่วไม่ตีกันนะครับ เรื่องของหน้ามันจะได้ไม่เพี้ยน แล้วก็จะเป็นเรื่องของลูกบอลนะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็ mini face ตัวนี้นะครับ ก็เป็นของ Viper จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ของViper นะครับที่เป็น mini face แล้วกัน เวลาเราไปจัดแผนนะครับ จัดทีมเนี่ย จัดเรื่องของ tactic ต่างๆ มันจะมีหน้านักเตะที่เป็นตัวเล็กๆนะครับ อยู่ในตัว จัดการเรื่องแผนต่างๆเนี่ย ถ้าไม่ลงตัวนี้มันอาจจะไม่มีการอัปเดตก็ให้ใช้ตัวนี้ จะประมาณนี้นะครับ เรื่องของตัวไฟล์ mod นะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะครับ นอกจากตัวที่เราต้องโหลดเพิ่มเติมก็คือเป็นตัว rollback นะครับ ตัว rollback นี่ก็อยู่ประมาณสัก7จิก8จิกประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการอัปเดตต่างๆนะครับ ยังใช้ตัวเวอร์ชัน18.2 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันสุดท้ายนี่แหละครับสำหรับ 18.3 ก็อาจจะไม่มีก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าผมว่าคนทำนั้นจะน้อยลงนะครับ ก็ในเมื่อ 18.2 ยัง work อยู่ก็ใช้ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือมีไฟล์ mod ที่เยอะขึ้นเดี๋ยวผมเอามาแนะนำให้ในครั้งต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับ FC 24 นะครับผม โอเคครับผม ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสำหรับการกดติดตามช่องกดถูกใจกดแชร์เพจได้นะครับผมก็มีทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็เพจนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหานะครับ ก็พูดคุยนะครับกันได้ที่เพจหรือคอมเมนต์ในช่องก็ได้นะครับ ก็เห็นนะครับหลายคอมเมนต์หลาย คำถามแล้วก็มีคนอื่นช่วยตอบก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็ได้เบาแรงลงเยอะเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคำตอบคำถามนะครับผมยังไงก็ฝากเพจฝากช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม